พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป .1 ศิลปะ สาระดนตรี
การร้องเพลงประกอบจังหวะ การใช้จังหวะประกอบการร้องเพลง จะช่วยให้เรารู้สึกและเข้าใจอารมณ์ของเพลง และสามารถร้องเพลงได้ถูกต้องตามจังหวะ ซึ่งสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ
เพลงจับปูดำ เนื้อร้องทำนอง สุกรีไกรเลิศ จะจับปูดำขยำปูนา จะจับปูมาเลยไปคว้าเอาปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอลาเฮนอนในเปลให้หลับไป